สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการแปลกใหม่ใหญ่ดังค่ะพอแปลกหามองหน้ากันตลอดนะตั้งแต่เปิดรายการ
สวัสดีค่ะ แปลกใหม่ใหญ่ดังค่ะ เพราะว่าหน้าแปลก
<laughs> อ่ะคุณผู้ชมวันนี้คือเฮฮาเนอะ
อืม
สบายๆนะคะ เน้นบรรยากาศแบบชิลๆ เพราะว่าเราพาคุณผู้ชมมาที่สปา
ค่ะ ว้าว
นะคะวันนี้พามาสปา มีทั้งนวด ทั้งสระว่ายน้ำนะคะ มีอาบน้ำมีตัดแต่งเล็บด้วยนะคะ มีตัดแต่งด้วยจริงๆก็ใจดีเพราะว่าไม่อยากแกล้งแล้วคือแกล้งพี่บิวมาหลายเทปแล้วก็รู้สึกผิดมาก
ทำไมใจดีอะคะวันเนี้ย
คนดูหลายคนบอกว่าเอ้ยเราแบบแกล้งกันมากเกินไปเราต้องแบบ
โอ้ยน่ารักอะ
รักกันบ้าง
อย่างนี้ป่วยบ่อยๆเลยนะ จะได้ไม่มีลิฟต์
วันนี้ป่วยด้วยคุณผู้ชม คือใครหลายคนที่บอกว่าชอบการแกล้งเนี่ยวันนี้ก็ต้องขอโทษไปจริงๆเพราะว่าเรื่องการแกล้งเราจะไม่มีนะคะวันนี้
โอ้ยดีใจอะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าสระว่ายน้ำที่พามาเนี่ยบรรยากาศน่าว่ายขนาดไหน
เอาชุดมาด้วยนะ
เอาชุดว่ายน้ำมาด้วยใช่ไหม
เอามา
เยี่ยมมากๆนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ค่ะจะทรีทเมนต์พี่บิวอย่างเต็มที่นะคะพี่บิวจะออกไปแบบสะอาดสดใสทั้งร่างกายเล็บนี่จะเงาแวบนะคะร่างกายก็จะเงาวิ่ง
โอ้
ผมนี่ผมการตัดแต่งที่นี่เยี่ยมมากๆนะคะ
อืมร่างการงง
เดี๋ยวไปดูกันค่ะเริ่มต้นที่สระว่ายน้ำกันก่อนพร้อมนะคะไปเดี๋ยวไปสระว่ายน้ำไปดูก่อนว่าชอบไหม
ค่ะ ไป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 
อ่ะ
โอ้
เป็นไง
ย น่าเล่นจังเลยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะบอกแล้ววันนี้ไม่มีแกล้ง
น้ำเย็นมากเลย มันเล่นด้วยกันดิ
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเปลี่ยนชุดกันก่อนไงเดี๋ยวพี่บิวเปลี่ยนชุดก่อนพอดีว่าแนนเนี่ยนัดกับแขกรับเชิญเอาไว้เดี๋ยวต้องคุยกันนะคะเอาชุดว่ายน้ำมาใช่ไหม
ทำไมอ่ะ เอามาส
อ่ะยืนขึ้นมายืนขึ้นมา
ิ ทำไมอ่ะ
ไปเปลี่ยนชุดนะคะด้านหลังตรงนี้เนี่ยเดินไปเนี่ยมันจะมีห้องน้ำอยู่พี่เปลี่ยนชุดนะให้เรียบร้อยเป็นแบบชุดว่ายน้ำมาเลยแล้วก็ใส่เสื้อคลุมอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยว
โอเค โอเค โอเค
จะมีว่ายน้ำพอพี่ว่ายน้ำเสร็จเนี่ยก็จะมีการตัดแต่งเล็บอะไรพี่ด้วย ก็ที่นี่เป็นสปาไง
อ๋อโอเค
เป็น nail paint อะไรอย่างเงี้ยโอเค
โอเค เดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนชุดกันนะ
เชิญเลยค่ะโอเคเดี๋ยวแนนรอแขกก่อนนะ
ลาลา
โอเคค่ะ คุณผู้ชมคะจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้แนนก็ยังแกล้งพี่บิวอยู่นะเพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่าไม่แกล้งมันจะไม่สนุก สระว่ายน้ำที่เห็นเนี่ย ไม่ใช่ของคน
นั่นไง
มัน คือ ไม่ใช่ เราไม่ไปเปลี่ยนชุดเหรอคะ
จะพูดอะไร
ไม่ได้เปลี่ยนชุดเหรอคะ
ไปเปลี่ยนด้วยกันสิ
ไม่นะรอแขกรับเชิญอยู่จริงๆ จริงๆเนี่ยรอแขกรับเชิญมาเดี๋ยวก็พี่เปลี่ยนชุดเป็นชุดว่ายน้ำปุ๊บแล้วก็ลงได้เลย
เมื่อกี้ได้ยินว่ามันไม่ใช่ของคน
ไม่ใช่ของคนไงแต่เป็นของนางฟ้าถึงสามารถลงมาเล่นน้ำกันได้ตรงนี้
โอ้โห นะ
จริงๆ
อืม อ่ะ อ่ะ
เฉลยก็ได้ ของหมาค่ะ
นั่นไงครับคุณผู้ชม ผมก็ว่าแล้วมันแปลกๆ ทำไมวันนี้คุณแนนดูใจดีเหมือนนางฟ้ามาจุติ ที่ไหนได้ เธอยังคงคอนเซปต์นางมารร้ายใส่คุณบิวอยู่ดี ทำใจนะครับคุณบิว ยังไงก็คงต้องโดนแกล้งอยู่ดีแหละครับ
เห็นไม่สบาย สุดท้ายก็โดนแกล้งเหมือนเดิม ดีนะน้องหมาน่ารัก
บ่นตลอดเวลา ไม่ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็กะว่าจะพามาผ่อนคลาย แต่ว่าไม่ใช่ผ่อนคลายในแนวสปาคนก็ได้ไง
อาจ้ะ
ผ่อนคลายมาดูน้องๆเห็นไหมมือปากบ่นนะ แต่ว่ามือเขาเล่นตลอดเวลานะวันนี้ popular มาก
ค่ะ
แต่ละตัววิ่งโดดใส่ตลอดเวลานะจ๊ะสวัสดีครับเชิญก่อนนะคะ
แน่นอนค่ะ ของดี
สวัสดี
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
พี่โอนะคะเป็น
ค่ะ
เจ้าของธุรกิจนี้นะคะ
ค่ะ
ที่นี่ชื่อว่าอะไรคะ
CottonDog Resort and Care ค่ะ
Cotton Dog Resort and Care Resort เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แต่เหมือนจริงอะเหมือนรีสอร์ทแบบห้องพักของคน
ค่ะ
อืม
ทั่วไปมานอนพักเล่นกัน
ใช่
เป็นรีสอร์ทก็ต้องมีที่พักให้น้องหมาด้วย
ได้
ใช่ค่ะมีที่พักแล้วก็มีบริการหลากหลายเลยค่ะ
อะไรบ้างคะบอกมาเลย
ก็อันดับแรกก็คือเด่นๆเลยนะคะก็คือจะเป็นสระว่ายน้ำ
ที่เมื่อกี้พี่จะเกือบได้ไหว้แล้วไง
จะลงไปแล้วค่ะ
จะลงไปแล้วใช่ไหมคะค่ะใช่มีอาบน้ำตัดขนมีสปา
ทำเล็บ สปา
สปาน้องหมาค่ะ
นวดเหมือนคนอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ใช่งงใช่ไหม สระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือค่ะ
อืม
ซึ่งจะแตกต่างจาก
คอลิน
สระ คลอรีนค่ะเพราะว่าคลอรีนเนี่ยก็คือจะทำให้ผิวแห้งแล้วก็ทำให้เส้นผมแห้งใช่ไหมคะ
โอ้ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นน้ำเกลือเนี่ยก็คือจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องเส้นผมอะค่ะแล้วก็เส้นขนของน้องหมาเนี่ยก็คือไม่ให้แห้งแล้วก็อย่าง รวมถึงผิวหนังด้วยค่ะ
ในส่วนของการออกกำลังกายคือมีว่ายน้ำ
ค่ะ
และแน่นอนถ้ามีน้องหมามาต้องมีอาบน้ำตัดขน
ใช่มีอาบน้ำตัดขนมีสปา
ทำเล็บ สปา
สปาน้องหมาค่ะ
จะนวดเหมือนคนอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ใช่งงใช่ไหม
โอ
<laughs> ค่ะก็สปาน้องหมาก็เหมือนสปาคนนะคะก็คือจะมีแช่เกลืออโรมา
้
แล้วก็จะมีในส่วนของการทำทรีทเมนต์เส้นขน
โอ้โห
โอ้โหโชว์โชว์โชว์
อย่างเงี้ยค่ะ
งาม
ทำทรีทเมนต์เส้น
โชว์
งาม
ขนแล้วก็จะมี นวดค่ะ เป็นเหมือนคนเลยก็จะมีนวดบำบัด
อ๋อ
ผ่อนคลายค่ะ
อ่ะรีสอร์ทบ้างดีกว่าปิดท้ายหน่อยว่าการพักรีสอร์ทของน้องหมากับคนเนี่ยเหมือนกันไหม
ค่ะ รีสอร์ทของน้องหมากับรีสอร์ทของคนเนี่ยคือ น้องหมาเนี่ยคือเขาจะพูดเขาจะบอกมันไม่ได้ใช่ไหมคะรีสอร์ทของน้องหมาเนี่ยคืออันดับแรกของที่นี่เนี่ยคือจะเน้นเรื่องความสะอาด
อ๋อ อืม
ปลอดภัยจากเห็บหมัดแล้วก็ปลอดภัยจากการติดโรคซึ่งที่เนี่ยคือจะเน้นในส่วนของตรงนี้มากเลยเพราะว่า
อืม
ลูกค้าเนี่ยที่พาน้องหมามาฝากกับเราคืออันดับแรกคือเขาต้องไว้ใจละว่าจะสามารถดูแลลูกๆของเขาได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ นะคะอันนี้ปล่อยให้น้องๆเขาเล่นสัก5
ไปดี
นาทีแล้วกันเนาะแล้วก็ชิวๆย้ายไปดีกว่า
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปที่สระว่ายน้ำกัน
นะคะ
ไปเราไปว่าย
ค่ะ
ถุง
น้ำดิเฟ
ถุงถุง วันนี้จะเป็นวันลอยกระทงนะคะ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง
ก็จะพา
ลอยเอาน้องหมามาลอยโอ๊ย
เป็นกระทงรุ่นใหม่อันนี้ไม่ทำลาย่สิ่งแวดล้อมแน่นอนนะคะ
ใช ชิ วหนึ่ง
เดี๋ยวไม่ยอมนั้นด้วยอ่ะ
เอาไปเลยนะ
ฉันจะบังคับแกลง ก็เป็นอยู่แล้ว
เว้ย
นี่มาที่สระว่ายน้ำกันแล้วนะคะพี่โอพี่วิวนะ
นี่
จ้า
คะ
นี่อะไรหรือปะ
อันนี้หมาห่อเกี๊ยว
มาเอาเกียว
ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะ
คืออันนี้เขาลงไปแล้วไงใช่ไหมคะลงไปแล้วแต่
ค่ะ
เขา show off ไปแล้ว
ว่า ใช่ไหมแต่สองตัวนี้เนี่ยใส่เขาเรียกชูชีพเหรอ
ค่ะ ชูชีพค่ะ
อ๋อ
ใส่ชูชีพนี่คือฝึกใหม่ๆแล้วหรือว่าไง
ใช่ค่ะก็คือน้องหมาที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะคะแล้วว่าครั้งแรกเนี่ยก็คือต้องใส่ชูชีพ
อ๋อ
อ๋อไม่จมแน่นอน
ก็คือ ต้องใส่ชูชีพจนกว่าเขาจะว่ายเป็นนะคะถึงจะถอดชูชีพได้อะค่ะ
ความปลอดภัยคือตรงนี้ด้วย
ใช่แล้วค่ะก็คือน้องหมาจริงๆแล้วเนี่ยก็คือมี หลายคนเขาเข้าใจผิดนะคะว่าน้องหมาจะว่ายน้ำเป็นทุกตัวจริงๆแล้วไม่ใช่
พอน้องๆเขาว่ายน้ำเราว่ายังไงบ้างอย่างเงี้ยตัวอย่างเงี้ย
ตัวอย่างนี้ใช่ไหมคะ
โนเนะนี่โนเนะนะโนเนะ
โนเนะกับตัง
บาคาดี้ค่ะ
ทักทายทักทายหน่อยทักทายหน่อย
ตุง
บาคาดี้สั่นมากอ่ะ
โนเนะ เดี๋ยวมาเรื่องพักแล้วแหละ
<laughs>
บาคาดี้บาคาดี้ไม่
นั้นว่า
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเอาไปว่ายน้ำหน่อยดีกว่านะคะ
ไหวแล้ว
ได้ค่ะ
เดี๋ยวไปดูน้องโนเนะกับน้องตังตุงว่ายน้ำดีกว่าว่ายอด
ใช่แล้ว
show off เลย
ตั้งนั่งเลย
โอ้ยอันนี้ตังมันอันนี้นี่ของโปรดิวเซอร์นายนี่นะใช่ไหมอยากแกล้งมานานแล้ว
เป็นแล้ว
แม่คุณแนนทำอะไรกับคนไม่ได้มาลงกับหมาใหญ่เลยนะครับสงสารไอ้ตัวน้อยจัง
ค่ะก็ ถ้าเขาเดินทำความคุ้นเคยแล้วเนี่ยเราก็จะส่งให้เจ้าหน้าที่
โนเนะมาเนี่ย
เนี่ยค่ะเราก็จะให้น้องเขาเล่นน้ำอยู่แถวๆนี้ก่อน คือให้เขาแช่น้ำอยู่บริเวณตรงทางเดินทางขึ้นตรงนี้ก่อน เริ่มตะกุยน้ำแล้ว
วันนี้ขอบคุณพี่โอ๊คมากนะคะ ที่พาพวกเรามาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ไม่ทราบเลยว่าน้องหมาจะสามารถทำอะไรได้หลายอย่างแบบนี้มากเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ คนรักหมาก็อย่าลืมมาที่นี่ที่ไหนคะ
Cotton Dog Resort and Care ค่ะ
www. อะไรคะ
cottondogresort.com หรือว่าเข้าไปดูที่ Facebook ได้ facebook/cottondogresort ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นะคะ เดี๋ยวไปทิ้งท้ายภาพน่ารักน่ารักนะคะ ด้วยการสปาพี่บิว
สปา
สปาน้องหมานะคะไปกันเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชอบตัวนี้มากขอกลับบ้านได้ไหม